แน่ใจหรือไม่ว่าในชีวิตที่รีบเร่งทุกวันเราได้หยุดลงสักนิดเพื่อถามหัวใจตัวเองว่า เรายังมองเห็นคุณค่าของครอบครัวอยู่หรือเปล่า เพราะท่ามกลางความสำเร็จหน้าที่การดิ้นรนแบบไม่รู้จบสิ่งหนึ่งที่ค่อยๆถูกหลงลืมไปเสมอก็คือบ้านที่เต็มไปด้วยผู้คนที่รักและห่วงใยเรามากที่สุด คืนนี้ก่อนที่ไฟจะดับลงก่อนที่เราจะหลับตาพักผ่อน ให้หัวใจได้กลับมานุ่มนวลอีกครั้งขอเพียงเรายอมหันกลับมาส่งคำอธิษฐานดีๆให้กับพ่อแม่ลูกหลานคนที่อยู่ใต้ชายคาเดียวกันแผ่เมตตาให้ทุกคนที่เรารักให้พลังบุญอ่อนโยนได้ลูบไล้หัวใจของพวกเขาบางทีความอบอุ่นความเข้าใจและความสุขที่เราตามหาอาจไม่ได้อยู่ที่ใดไกลเลยแต่อยู่ในคำว่าครอบครัวที่รอให้เราเติมเต็มความรักด้วยหัวใจที่มีบุญ ในตอนแรกของเรื่องราวนี้ขอพาทุกคนย้อนกลับมาฟังเสียงของใจตัวเองอีกครั้งว่าแท้จริงแล้วสิ่งสำคัญที่สุด ในชีวิตเราคืออะไรและเหตุใดการแผ่บุญให้ครอบครัวเล็กๆของเราในทุกค่ำคืนจึงกลายเป็นกุญแจนำพาไปสู่บ้านที่สงบสุขและเต็มไปด้วยสิ่งดีๆอย่างแท้จริง เมื่อเราเริ่มหันกลับมาฟังเสียงของหัวใจเราจะพบว่าความสงบที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นจากโลกใบใหญ่ภายนอกหากเกิดจากโลกใบเล็กภายในหัวใจของเราเองบ้านอาจเป็นเพียงสิ่งปลูกสร้างที่มีหลังคาและผนังแต่สิ่งที่ทำให้บ้านอบอุ่นมีชีวิตและเรียกว่าครอบครัวได้คือหัวใจของผู้คนที่อยู่ภายในการแผ่บุญให้คนที่เรารักไม่ได้เป็นเพียงพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์แต่เป็นการเริ่มต้นสะสมพลังงานทางจิตวิญญาณอย่างเรียบง่ายที่ทุกคนทำได้เพียงตั้งใจส่งผ่านความรักความปรารถนาดีและความเมตตาออกไป ในแต่ละวันใจของเราถูกลากไปตามกระแสของอารมณ์ความเหนื่อยล้าความคาดหวังความกลัวและความกดดันจนบางครั้งแทบไม่มีที่ว่างเหลือให้ความอ่อนโยนการแผ่บุญในค่ำคืนจึงเปรียบเสมือนการคืนพื้นที่ให้หัวใจ ให้เรายอมปล่อยวางความวุ่นวายลงชั่วครู่หายใจช้าๆขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ตั้งจิตอธิษฐานให้คนที่เรารักปลอดภัยสบายใจมีชีวิตที่ร่มเย็น เมื่อหัวใจเราสะอาดการกระทำของเราจะขาวสะอ้านตาม และเมื่อเราส่งคลื่นความเมตตาออกไปบ้านทั้งหลังจะเหมือนได้ชำระล้างพลังด้านลบที่สะสมอยู่ความรู้สึกโกรธขุ่นเคืองเคยไม่เข้าใจหรือเคยพูดจาทำร้ายกันก็จะค่อยๆกลืนหายไปในแสงแห่งบุญเมื่อเวลาผ่านไปบ้านจะกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่สุดที่ทุกคนอยากกลับมาพ่อแม่ลูกหลานจะกลับมานั่งล้อมวงชวนกันพูดคุยด้วยรอยยิ้มแม้ไม่มีทรัพย์สินเงินทองมากมายแต่ใจจะอิ่มเอม เปี่ยมสุข เพราะใจเป็นบุญคือรากฐานของทุกสิ่งหากเราปลูกต้นไม้นี้ไว้ในหัวใจทุกวันมันจะผลิดอกใบไปทั่วทั้งครอบครัวเมื่อเด็กๆเติบโตขึ้นพร้อมกับเห็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายแผ่บุญทุกคืนพวกเขาก็จะเรียนรู้ว่าการทำความดีคือธรรมชาติของชีวิตเมื่อมีสมาชิกหนึ่งคนล้มลงคนอื่นจะยื่นมือขึ้นมาช่วยโดยไม่ลังเลไม่ใช่เพราะหน้าที่แต่เพราะความรักและเพราะหัวใจเหล่านั้นเต็มไปด้วยบุญ คืนนี้ก่อนที่เราจะนอนอีกครั้งลองหลับตาแล้วภาวนาเบาๆให้บ้านของเราเป็นที่พักใจที่สวยงามแผ่บุญออกจากหัวใจไปสู่ทุกคนในบ้านโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนขอให้เสียงหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตานี้ส่งถึงทุกคนอย่างช้าๆและเงียบงันเพื่อให้ความสุขเล็กๆได้ก่อตัวขึ้นใหม่เป็นหลักฐานที่มั่นคงของครอบครัวเรา บ้านที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มไม่ได้เกิดจากความสมบูรณ์พร้อมของวัตถุหากเกิดขึ้นจากหัวใจที่เชื่อมโยงกันด้วยความรักความเข้าใจและการให้อภัยแม้บางครั้งเราจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันบางครั้งอาจมีคำพูดที่ทำให้กันเจ็บแต่หากสุดท้ายแล้วเรายังกลับมาจับมือประคองใจกันเดินไปข้างหน้าด้วยกันบ้านหลังนั้นก็จะไม่มีวันแตกร้าวการแผ่บุญให้ครอบครัวในทุกค่ำคืนจึงเปรียบเสมือนการร้อยด้ายบางเบาที่คอยเยียวยาความเปราะบางระหว่างกันให้แน่นแฟ้นขึ้นอย่างไม่รู้ตัว เมื่อเราตั้งจิตส่งความเมตตาออกไปให้พ่อแม่พี่น้องลูกหลานเรากำลังบอกหัวใจตัวเองว่า เขาคือคนสำคัญที่เราจะไม่ทอดทิ้งความรู้สึกนี้จะค่อยๆฝังลึกจนกลายเป็นกำแพงแห่งความอบอุ่นให้กับครอบครัวการแผ่บุญไม่ใช่แค่การอธิษฐานลอยๆหากยังเป็นเข็มทิศทางใจให้เราคิดพูดทำสิ่งดีๆต่อกันมากขึ้นในชีวิตประจำวันเมื่อเรามีโอกาสได้พูดคำเล็กๆอย่างขอโทษห่วงใยนะหรือรักนะอย่าปล่อยให้โอกาสนั้นผ่านไปเพราะคำพูดธรรมดาเหล่านี้เมื่อออกจากหัวใจที่เต็มไปด้วยบุญจะกลายเป็นพลังมหาศาลที่หล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ ในบ้าน ยามที่บ้านเต็มไปด้วยความรักลูกหลานจะเติบโตขึ้นมาท่ามกลางสายตาแห่งความเมตตาและความเข้าใจพวกเขาจะรู้จักเคารพผู้ใหญ่ใฝ่ดีมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์เพราะแบบอย่างที่เห็นทุกวันอยู่ตรงหน้าหากสมาชิกหนึ่งคนเจ็บป่วยหนึ่งคนทุกข์ใจทุกคนจะโอบกอดและประคับประคองกันไว้บ้านแบบนี้นี่แหละที่หลายคนตาหาบางคนออกเดินทางไกลหอบเอาความสำเร็จชื่อเสียงกลับมาแต่เมื่อกลับถึงบ้านแล้วรู้สึกเดียวดายนั่นอาจเพราะที่บ้านมิได้เต็มไปด้วยหัวใจที่เต็มบุญ การแผ่เมตตาให้ครอบครัวในทุกคืนจึงเป็นเสมือนการเติมพลังรักให้บ้านทั้งหลังอย่างต่อเนื่องแทบ ไม่ต้องออกแรงแต่กลับทรงพลังยิ่งนักแค่เราตั้งใจสวดภาวนาส่งแรงใจนึกถึงหน้าคนที่เราห่วงใย ให้นึกเห็นภาพรอยยิ้มของพวกเขาอย่างชัดเจนแล้วขอให้เขาปลอดภัยสุขกายสบายใจเท่านั้นก็เหมือนเรากำลังสร้างเกราะแห่งบุญให้ล้อมรอบบ้านไว้เมื่อทุกคนในบ้านต่างตั้งใจแผ่บุญเช่นเดียวกันพลังแห่งความรักก็จะส่องสว่างสะท้อนถึงกันไปมาดุจแสงของตะเกียงหลายดวงที่ร่วมกันให้ความอบอุ่นในยามค่ำคืน ให้ค่ำคืนนี้เป็นอีกหนึ่งคืนที่เราไม่ลืมส่งต่อสายใยแห่งความดีให้บุญที่เราสร้างขึ้นด้วยใจนำทางบ้านของเราให้เดินไปบนหนทางแห่งความสงบสุข ในแต่ละวันเราต่างเหนื่อยล้าจากการทำงานการเดินทางและภาระหน้าที่มากมายจนหลายครั้งเราอาจเผลอมองข้ามความหมายที่แท้จริงของคำว่าบ้านและคุณค่าของคนที่อยู่ใต้หลังคาเดียวกันทั้งที่แท้จริงแล้วบ้านคือจุดเริ่มต้นของทุกความสุข ในชีวิต หากหัวใจของคนในครอบครัวยังเปี่ยมไปด้วยความเมตตาความเข้าใจและความหวังดีต่อกันบ้านก็จะกลายเป็นแหล่งพลังงานดีที่ผลักดันให้เราออกไปสู้กับโลกภายนอกได้อย่างกล้าหาญการแผ่บุญให้ครอบครัวทุกค่ำคืนจึงเป็นการเติมเชื้อไฟแห่งความรักความอบอุ่นให้โชติช่วงอยู่เสมอ การตั้งจิตให้สงบแล้วแผ่เมตตาออกไปไม่ได้เป็นเรื่องของพิธีกรรมทางศาสนาอย่างเดียวแต่คือวิธีฝึกหัวใจให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันให้รู้สึกซาบซึ้งกับสิ่งที่มีอยู่และให้เห็นว่าคนที่นอนอยู่ห้องข้างๆหรือคนที่รอเรากลับบ้านทุกวันนั้นคือบุคคลที่ควรรักษาไว้ให้ดีที่สุดแค่เพียงเรามีเจตนาทำความดีส่งความหวังดีไปให้คนเหล่านั้นอย่างจริงใจคลื่นแห่งความสุขจะเริ่มก่อตัวแม้ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาแต่จะสัมผัสได้ผ่านความอบอุ่นในบรรยากาศของบ้านทั้งการพูดคุยการทานข้าวร่วมกันหรือแม้แต่การนั่งเงียบๆในมุมเดียวกัน ตันก็จะรู้สึกถึงความปลอดภัยทางใจ ไม่ต้องรอให้สถานการณ์เลวร้าย หรือสูญเสียเกิดขึ้นแล้ว จึงหันกลับมาให้ความสำคัญต่อครอบครัวเพราะหากวันนี้เรามีโอกาสได้ยินเสียงหัวเราะของพ่อแม่ได้เห็นแววตาสดใสของลูกหลาน หรือได้รับแรงกอดของผู้ที่รักเรานั่นคือบุญที่ใหญ่หลวงกว่าทรัพย์สินเงินทองใดๆการแผ่บุญให้คนในบ้านไม่เพียงแต่ช่วยให้คนที่เรารักได้รับพลังดีแต่ยังช่วยนำทางให้หัวใจของเรารู้จักระลึกถึงบุญคุณของกันและกันอยู่ด้วยความรู้สึก อยากให้มากกว่า อยากได้ เมื่อความรู้สึกเช่นนี้ค่อยๆแทรกซึมอยู่ในทุกลมหายใจบ้านทั้งหลังจะอบอวลด้วยความสบาย ใจที่ไม่สามารถซื้อหาได้ ค่ำคืนนี้เมื่อเราเตรียมตัวพักผ่อนลองหลับตาช้าๆหายใจลึกๆแล้วนึกถึงใบหน้าของคนในบ้านแต่ละคน ตั้งสติให้นิ่งแล้ว เอ่ยคำขอพรจากหัวใจขอให้เขามีความสุขความสบายมีสุขภาพที่แข็งแรงและขอให้บ้านของเรามีแต่ความสงบสุขเสียงหัวใจที่แผ่วเบาเช่นนี้อาจดูธรรมดาแต่แท้จริงแล้วทรงพลังหากเราทำเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอพลังแห่งบุญจะค่อยๆหล่อหลอมครอบครัวให้แน่นแฟ้นขึ้นก่อเกิดเป็นความรักความศรัทธาและความอบอุ่นที่จะส่งต่อจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง เมื่อหัวใจของเราเรียนรู้ที่จะให้มากกว่ารับ ครอบครัวก็จะกลายเป็นสถานที่ที่ทุกคนรู้สึกถึงคุณค่าของตัวเองอย่างลึกซึ้งไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของคำพูด การกระทำหรือแม้แต่ความเงียบที่เต็มไปด้วยความห่วงใยการแผ่บุญคือหนึ่งในวิธีการให้ที่งดงามที่สุด เพราะไม่เพียงส่งความสุขไปยังคนที่เรารัก หากยังเป็นการส่งความสุขกลับเข้าสู่หัวใจของเราเองยามเราตั้งใจอธิษฐานถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือลูกหลานด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์เรากำลังปลดล็อกพลังบางอย่างในจิตใจ ที่ทำให้เรารู้สึกถึงความอบอุ่นและความอ่อนโยนต่อกันมากขึ้น ห่อหนอ ครอบครัวที่เต็มไปด้วยบุญคือครอบครัวที่มองเห็นด้านดีของกันและกันแม้จะมีข้อบกพร่องมีอารมณ์มีความเหนื่อยล้าบ้างแต่ท้ายที่สุดแล้วทุกคนยังพร้อมจะอโหสิให้กันยกโทษให้กันและเดินกลับเข้าสู่อ้อมกอดเดิมเมื่อเราแผ่เมตตาเราจึงไม่ได้เพียงแต่ขอให้คนอื่นมีความสุขหากยังฝึกให้ใจของเราไม่ยึดถือความโกรธไม่น้อมรับความทุกข์ไว้เนิ่นนานยิ่งทำบ่อยความสงบข้างในก็จะยิ่งแน่นแฟ้นและเปล่งประกายออกมาในรูปแบบของรอยยิ้มน้ำเสียงและสายตา เมื่อเด็กๆเติบโตขึ้นพร้อมกับได้เห็นแบบอย่างนี้ในบ้านหัวใจของพวกเขาจะอ่อนโยนมีเมตตารู้จักเคารพผู้ใหญ่รู้จักแบ่งปันให้ผู้อื่นต่อไปทำให้มรดกที่แท้จริงของครอบครัวไม่ใช่เงินทองหรือทรัพย์สินหากคือคุณค่าของความดีงามที่ส่งต่อกันรุ่นแล้วรุ่นเล่าการแผ่บุญจึงเป็นมากกว่าการสวดมนต์หากคือการสร้างหลักฐานของจิตใจที่เข้มแข็งและอบอุ่นให้ลูกหลานในอนาคต ค่ำคืนนี้ก่อนจะปล่อยให้ร่างกายได้พักผ่อนจงนึกถึงช่วงเวลาที่หัวใจเราเคยเต้นแรงด้วยความสุขเพราะครอบครัวบางคนอาจนึกถึงวันเกิดที่มีเค้กเล็กๆหรือวันที่พ่อแม่พาไปเที่ยวอย่างเรียบง่ายแต่กลับรู้สึกอบอุ่นที่สุดในชีวิตความรู้สึกนั้นคือบุญที่เราเคยได้รับและวันนี้ถึงเวลาที่เราจะส่งบุญนั้นกลับคืนไปอย่างงดงามแค่เพียงตั้งจิตอธิษฐานเบาๆขอให้ครอบครัวของเราปลอดภัยมีรอยยิ้มและมีความรักไม่รู้จบแล้วความปรารถนาดีนั้นจะค่อยๆสะสม จนกลายเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองบ้านของเราอย่างไม่มีเงื่อนไข จงทำสิ่งเล็กๆนี้ทุกคืนด้วยความศรัทธาแล้วหัวใจของเราจะค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างมั่นคงบนหนทางแห่งความดีพร้อมนำทางเราให้เป็นคนที่เปี่ยมด้วยคุณค่าทั้งต่อตนเองและต่อคนที่เรารักที่สุด เมื่อเรากลับมามองดูชีวิตอย่างลึกซึ้งจะพบว่าทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้นในโลกภายนอกล้วนเริ่มต้นขึ้นจากพลังงานเล็กๆภายในบ้านหากบ้านเป็นสถานที่ที่หัวใจทุกดวงได้รับการเติมเต็มด้วยความรักความปลอดภัยและความอ่อนโยนชีวิตภายนอกของเราก็จะมั่นคงแข็งแรงไปด้วยการแผ่บุญให้ครอบครัวทุกค่ำคืนจึงเปรียบเสมือนการใส่ปุ๋ยลงในดินที่ห่อหุ้มหัวใจของแต่ละคนให้มีแรงยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาในชีวิตไม่ว่าจะต้องเจอกับอุปสรรคมากเพียงใดก็ยังมีพื้นที่แห่งความอบอุ่นในบ้านคอยดูแลหัวใจเอาไว้ หลายคนเติบโตมาในครอบครัวธรรมดาไม่มีทรัพย์สินเงินทองมากนักแต่กลับรู้สึกว่าบ้านของฉันอบอุ่นที่สุดในโลกเพราะพ่อแม่คือผู้ที่สอนให้รู้จักคำว่าเสียสละอดทนและแบ่งปันเสมอทรัพย์สมบัติจึงไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้บ้านมั่งคั่งแต่หัวใจที่เปี่ยมบุญต่างหากคือสมบัติอันล้ำค่าที่จะประคับประคองให้ครอบครัวก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้อย่างงดงามเมื่อเราตั้งจิตแผ่เมตตาให้คนในบ้านบ่อยๆ เรากำลังสะสมบุญทางใจเมื่อบุญก่อเกิดผลแห่งบุญก็จะนำสิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นสุขภาพความสงบหรือโอกาสดีๆที่เอ ค่ามาอย่างไม่น่าเชื่อ หากวันนี้ที่บ้านของเรายังมีบรรยากาศที่เย็นๆห่างเหินหรือพูดคุยกันน้อยลงขออย่าเพิ่งท้อใจจงเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงเล็กที่สุดคือเปลี่ยนหัวใจของเราให้เต็มไปด้วยความเมตตาเมื่อนั้นคำพูดของเราจะไพเราะขึ้นการมองของเราจะอ่อนโยนขึ้นและพลังแห่งการแผ่บุญก็จะค่อยๆละลายกำแพงแห่งความไม่เข้าใจกันไปอย่างช้าๆจนในที่สุดความรักจะกลับคืนมาเต็มบ้านอีกครั้งเมื่อสมาชิกในครอบครัวสัมผัสได้ถึงพลังดีนี้พวกเขาเองก็จะเริ่มแผ่บุญด้วยหัวใจเหมือนกัน ค่ำคืนนี้ขอให้เราใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที นั่งนิ่งๆหลับตานึกถึงสิ่งดีๆที่คนในบ้านเคยทำให้เรานึกถึงภาพแห่งความอบอุ่นที่เคยเกิดขึ้นจะเป็นรอยยิ้มเล็กๆหรือเสียงหัวเราะดังสนั่นในวันเก่าๆก็ได้เมื่อหัวใจนุ่มลงแล้วจึงตั้งจิตแผ่เมตตาออกไปขอให้ทุกคนในบ้านปลอดจากภัยอันตรายขอให้พบแต่เรื่องดีๆขอให้มีสุขภาพแข็งแรงและขอให้บ้านหลังนี้เป็นที่พักใจที่เปี่ยมด้วยบุญตลอดไปการแผ่บุญที่ดูเหมือนเงียบงันนี้แท้จริงแล้ว กำลังสร้างคลื่นแห่งพลังบางอย่างที่งดงามและจะเปลี่ยนแปลงบ้านทั้งหลังให้กลายเป็นสถานที่ นาแห่งความสงบสุขอย่างถาวร ในบางช่วงเวลาของชีวิตเราอาจลืมไปว่าการมีบ้านให้กลับมาการมีคนรอทักทายอยู่หน้าประตูคือพรอันล้ำค่าที่ไม่ใช่ทุกคนจะมีโชคดีเพียงใดที่เรายังมีพ่อแม่ลูกหลานหรือคนที่รักเราอยู่เคียงข้างเพราะฉะนั้นการแผ่บุญให้ครอบครัวในทุกค่ำคืนจึงไม่ใช่เพียงการสวดภาวนาแต่คือการตระหนักรู้ถึงคุณค่าของการมีกันและกันให้หัวใจไม่ชินชาไม่มองข้ามความรักที่อยู่ใกล้ตัวเกินไปการตั้งจิตแผ่เมตตาอย่างสงบนิ่งเป็นเสมือนการก้มลงกราบความรักที่หล่อเลี้ยงหัวใจเรามาตั้งแต่เกิดจนเติบใหญ่และเป็นคำอธิษฐานว่าความรักนั้นจะคงอยู่ต่อ อาไปอย่างงดงาม เมื่อเราแผ่บุญอย่างจริงใจแม้ไม่ได้พูดว่า รัก หรือ เป็นห่วง ออกมาตรงๆแต่พลังงานในหัวใจจะถ่ายทอดออกไปอย่างเงียบๆผ่านการกระทำเล็กๆที่อบอุ่น เช่นการนำกับข้าวใส่จานให้คนในบ้านอย่างเอาใจใส่ การห่มผ้าให้ลูกหลานในยามดึก หรือการถามไถ่พ่อแม่สั้นๆว่าวันนี้เหนื่อยไหม การกระทำเล็กน้อยเหล่านี้เมื่อทำด้วยใจที่เปี่ยมบุญ จะสะท้อนกลับกลายเป็นความสุขแบบเรียบง่ายที่ค่อยๆเติบโตขึ้นในบ้านหากทุกคนต่างแผ่บุญให้กันในทุกค่ำคืนบ้านหลังนั้น จะเต็มไปด้วยอากาศแห่งความสบายเหมือน ไม่ต้องพูดอะไรมากแต่ก็สัมผัสไอ ดอถึงความรักชัดเจน ครอบครัวที่มีพลังแห่งบุญล้อมรอบจึงไม่ใช่ครอบครัวที่ไร้ปัญหาแต่เป็นครอบครัวที่มีหัวใจเข้มแข็งพอจะจับมือกันฝ่าฟันปัญหาไปได้ไม่ว่าลูกจะล้มเหลวจากการเรียนพ่อแม่จะประสบกับความเครียดจากการทำงานหรือสมาชิกคนใดต้องเผชิญกับความเจ็บป่วย หากทุกคนยังหันหน้าหากันแผ่บุญให้กันอย่างไม่ลดละความหวังจะไม่มีวันหายไปจากบ้านหลังนั้นการได้รู้ว่ายังมีคนคอยภาวนาให้เราเสมอเป็นสิ่งที่ทำให้หัวใจมีแรงฮึดมีศรัทธาไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาชีวิต ค่ำคืนนี้หากเรายังรู้สึกเหนื่อยและท้อแท้เพราะเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันขอเพียงนึกถึงภารกิจเล็กน้อยที่หัวใจควรทำอย่างไม่ลืมคือแผ่บุญให้บ้านให้หัวใจได้กลับมาสงบนิ่งก่อนจะหลับตาให้สมองได้หยุดความคิดฟุ้งซ่านแล้วปล่อยให้พลังแห่งบุญทำหน้าที่เยียวยาความเหนื่อยล้าแทนเราอย่าเก็บความทุกข์ไว้คนเดียวเพราะในบ้านยังมีหัวใจอีกหลายดวงที่พร้อมจะส่งกำลังใจกลับมาเพียงแค่เราเปิดประตูหัวใจให้กันอย่างแท้จริง ในทุกบ้านย่อมมีทั้งช่วงเวลาที่เปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มและช่วงเวลาแห่งความเงียบงันที่สะท้อนถึงความเหนื่อยล้าของแต่ละหัวใจการแผ่บุญให้ครอบครัวทุกค่ำคืน จึงไม่เพียงเป็นการขอให้คนอื่นมีความสุขเท่านั้นหากยังเป็นการปลดปล่อยความทุกข์ในใจของเราให้เบาบางลงเพื่อที่ในวันถัดไปเราจะสามารถตื่นขึ้นด้วยจิตใจที่อ่อนโยนพร้อมก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงกว่าเดิมเมื่อหัวใจของเราปลอดโปร่งจากความกังวลเราจะมองเห็นคนที่อยู่ข้างๆชัดเจนขึ้น มองเห็นความตั้งใจดีของพวกเขาแม้ในวันที่ไม่มีคำหวานหรือของขวัญใดมามอบให้กันการแผ่บุญ จึงเป็นสะพานเชื่อมต่อหัวใจที่ทำให้เราเข้าใจว่าความรักแท้จริงไม่จำเป็นต้องเอ่ยออกมาเป็นคำพูดเสมอไป มีหลายครั้งที่ในบ้านเดียวกันแต่หัวใจกับหัวใจกลับรู้สึกห่างเหินเพียงเพราะเราให้เวลากับงานหรือโลกภายนอกมากจนลืมกลับมาดูแลความสัมพันธ์ในบ้านหากเรายอมใช้เวลาสั้นๆก่อนนอนนึกถึงความดีของกันและกันแล้วแผ่บุญส่งใจดีให้แก่คนในครอบครัวจะช่วยให้ความอบอุ่นค่อยๆกลับมาทีละเล็กละน้อยยิ่งทำทุกวันความอบอุ่นนั้นจะยิ่งฝังรากลึกจนกลายเป็นพลังที่หล่อเลี้ยงชีวิตการแผ่บุญจึงไม่ใช่สิ่งที่ทำเพราะหน้าที่แต่คือการดูแลหัวใจของกันและกันโดยไม่ต้องใช้ถ้อยคำฟุ่มเฟือย เมื่อคนในบ้านต่างมีหัวใจที่ชุ่มชื่นจากพลังของบุญความขัดแย้งจะค่อยๆลดน้อยลงคำพูดที่เคยทำร้ายกันจะเริ่มอ่อนโยนขึ้นการกระทำที่เคยละเลยกันจะกลับมามีความหมายบางทีหนึ่งประโยคสั้นๆที่ได้รับจากคนในครอบครัวเช่น ระวังตัวนะกินข้าวหรือยังหากเปล่งออกมาจากใจที่อบอวลด้วยบุญก็อาจกลายเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่และมีค่ามากกว่าเงินทองหรือของมีราคาใดๆพลังแห่งบุญจึงเปรียบเสมือนสายฝนที่โปรยปรายลงบนพื้นดินที่เคยแตกระแหงให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ค่ำคืนนี้ขอให้เราใช้ช่วงเวลาก่อนหลับตาเพียงไม่นานตั้งสติให้สงบแล้ว แผ่เมตตาไปยังคนที่เรารักทีละคนเห็นภาพพวกเขามีความสุขมีชีวิตที่ผ่อนคลายไร้ความทุกข์ระหว่างที่แผ่บุญให้ครอบครัวนั้นหัวใจของเราจะค่อยๆเต้นโดยมีจังหวะแห่งความอบอุ่นและความหวังใหม่เมื่อแผ่บุญเสร็จแล้วอย่าลืมตั้งสัจจะกับตัวเองว่าจะรักษาความรู้สึกดีนี้เอาไว้และถ่ายทอดมันออกมาผ่านวิธีการใช้ชีวิตกับคนในบ้านในวันถัดไปเพื่อให้บุญที่ได้แผ่คืนนี้ไม่สูญเปล่าแต่กลายเป็นพลังที่สร้างบ้านนี้ให้เปี่ยมสุขยิ่งขึ้นทุกวัน หากเรามองย้อนกลับไปในวัยเด็กจะพบว่าความสุขอันแท้จริงไม่ได้เกิดจากของเล่นราคาแพงหรืออาหารหรูหราหากเกิดจากความรู้สึกอบอุ่นที่เราได้รับจากอ้อมกอดของพ่อแม่การได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับคนที่เรารักแม้เพียงนั่งกินข้าวมื้อธรรมดาแต่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะก็มีค่ามากกว่าอะไรทั้งหมดสิ่งเหล่านี้คือหลักฐานที่ทำให้หัวใจของเราเติบโตอย่างงดงามและในวันนี้ที่เราเติบโตขึ้นเราจึงควรถักทอความรักเหล่านั้นกลับคืนให้บ้านผ่านการแผ่บุญอย่างตั้งใจเพื่อให้บ้านยังคงเป็นแหล่งพลังแห่งความสุขของทุกคน การแผ่บุญให้ครอบครัวไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะเวลาที่เรามีความสุขหากยังควรเกิดขึ้นในเวลาที่ยากลำบากเพราะบุญคือพลังที่ช่วยยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นเหนือปัญหาเมื่อเราตั้งจิตอธิษฐานให้คนในบ้านผ่านคืนวันที่หนักหน่วงพลังแห่งบุญจะค่อยๆช่วยให้ใจของพวกเขามีแรงฮึดรับรู้ว่าพวกเขาไม่ได้เผชิญปัญหาตามลำพังการสวดภาวนาเบาๆในห้องนอนอันเงียบสงบอาจฟังดูเหมือนไม่มีผลลัพธ์ทันตาเห็นแต่หากทำด้วยใจที่แน่วแน่ต่อเนื่องทุกวันผลบุญนั้นจะค่อยๆปกป้องครอบครัวจากสิ่งไม่ดีและนำพาโอกาสที่ดีเข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์ การแผ่เมตตาทุกค่ำคืนยังเป็นเสมือนการจุดไฟแห่งความหวังในหัวใจของเราเอง ให้ยังคงศรัทธาว่าครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักและความสุขนั้นเกิดขึ้นได้จริงไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายเพียงใด เมื่อเรามีศรัทธาเช่นนี้สิ่งที่เราแสดงออกในบ้านย่อมเต็มไปด้วยความอ่อนโยนความอดทนและความใส่ใจซึ่งจะสะท้อนกลับมาให้เราได้รับความรักเช่นกันบ้านจึงกลายเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครต้องสวมหน้ากากต่อกันทุกคนสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างสบายใจ ค่ำคืนนี้เมื่อคุณกำลังจะหลับตาลงขอให้หยุดใจนึกถึงภาพครอบครัวของเรากำลังใช้ชีวิตอย่างสงบสุขแม้จะเผชิญกับความวุ่นวายระหว่างวันแต่เมื่อกลับถึงบ้านต่างก็ได้รับการปลอบประโลมจากกันและกันขอให้ตั้งจิตแผ่บุญให้หัวใจของทุกคนอบอวลไปด้วยความเมตตาแล้วขอให้บุญนั้นนำทางให้บ้านหลังนี้มีแต่ความสงบเย็นและดีงามอย่างต่อเนื่องทำเช่นนี้ทุกคืนเพื่อให้บ้านกลายเป็นศูนย์กลางแห่งความสุขและพลังใจที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตเราอย่างไม่มีวันเหือดแห้ง เมื่อหัวใจของมนุษย์เต็มไปด้วยความเมตตาการกระทำทุกอย่างที่ออกมาจะงดงามโดยไม่ต้องปรุงแต่งการแผ่บุญให้ครอบครัวทุกค่ำคืน จึงเป็นการปลูกฝังหัวใจให้รู้จักความดีงามอย่างลึกซึ้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่ความเร่งรีบทำให้เราไม่ค่อยมีเวลาพูดคุยหรือใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเหมือนเมื่อก่อนถ้าเราปล่อยให้วันเวลาผ่านไปโดยไม่หันกลับมาดูแลหัวใจของคนที่ใกล้ชิดที่สุดแล้ววันหนึ่งเราอาจต้องพยายามซ่อมแซมบางอย่างที่แตกร้าว และไม่อาจกลับมาเหมือนเดิมได้อีกการแผ่เมตตาจึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยแต่คือสะพานเชื่อมต่อความรักที่หล่น หาย พอบ้านเต็มไปด้วยความเมตตาเรื่องเล็กน้อยก็กลายเป็นเรื่องที่มีความหมายไม่ว่าจะเป็นการทานข้าวพร้อมกันหรือการนั่งคุยเรื่องราวของแต่ละคนในวันนั้นเราจะเริ่มรับรู้ว่าแท้จริงแล้วความสุขไม่ได้อยู่ไกลเลยเพียงแค่เราไม่ปล่อยให้ใจของเราวุ่นวายเกินไปจนมองไม่เห็นคุณค่าของคนในบ้านเมื่อเราตั้งใจแผ่บุญให้ทุกๆคนในค่ำคืนความรู้สึกดีงามนี้จะเริ่มสะสมทีละน้อยจนเปลี่ยนบรรยากาศภายในบ้านให้กลายเป็นที่พักใจอย่างแท้จริง ไม่จำเป็นต้องรอให้พรุ่งนี้จะดีหรือรอเวลาเหมาะสม ถึงจะเริ่มแผ่บุญเพราะทุกค่ำคืนคือโอกาสที่จะได้หันกลับมาเชื่อมโยงหัวใจอีกครั้งแม้เราจะไม่ได้พูดคุยกันบ่อยเหมือนเคย แต่ถ้าเรายังแผ่เมตตาถึงกันอย่างเงียบๆหัวใจก็จะรับรู้ได้เสมอว่ายังมีคนคอยห่วงใยอยู่ และวันหนึ่งหัวใจที่ห่างกันก็จะค่อยๆขยับเข้ามาใกล้กันอีกครั้งด้วยพลังอันแสนอ่อนโยนของบุญ ลองนึกถึงคืนหนึ่งที่เราเหนื่อยล้ามากและกำลังจะท้อแท้แต่ระหว่างที่กำลังหลับตานั้น เรานึกถึงใบหน้าของคนในครอบครัวแล้วแผ่บุญให้พวกเขาอย่างจริงใจแม้แค่ไม่กี่นาทีเราจะรู้สึกได้ว่าในหัวใจกลับมามีพลังอีกครั้งเป็นพลังที่เกิดจากความรักความห่วงใยและการรู้ว่าชีวิตนี้ไม่ได้อยู่ตามลำพัง สิ่งนี้เองที่จะทำให้เรามีกำลังใจลุกขึ้นสู้อีกครั้งชีวิต ในแต่ละวันของเราจึงไม่ใช่แค่การทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแต่ยังเป็นการดูแลหัวใจของคนที่เดินเคียงข้างไปตลอดทางด้วย ค่ำคืนนี้ขอให้เราหยุดความคิดฟุ้งซ่านลงชั่วครู่หายใจเข้าลึกๆแล้วปล่อยลมหายใจออกอย่างแผ่วเบานึกถึงภาพครอบครัวที่กำลังหัวเราะมีความสุขอยู่ร่วมกันแล้วขอให้บุญแห่งความเมตตาที่เราสร้างขึ้นนี้ส่งไปยังหัวใจของทุกคนในบ้านขอให้พวกเขาปลอดภัยกล้าหาญและพบแต่เรื่องดีงามเมื่อเราฝึกฝนเช่นนี้ทุกค่ำคืนบ้านหลังเดิมก็จะยิ่งเปล่งประกายด้วยความสุขถึงแม้ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายเพียงใดแต่ทันทีที่เปิดประตูเข้าบ้านหัวใจก็จะได้รับการปลอบประโลมด้วยพลังแห่งบุญที่ไม่มีวันเหือดแห้ง เมื่อเราเดินทางผ่านคืนวันมายาวนานขึ้นเราจะพบว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ใช่จำนวนทรัพย์สินชื่อเสียงหรือเกียรติยศหากคือการที่เมื่อเราหันกลับไปยังบ้านหลังเดิมยังมีรอยยิ้มอุ่นๆและสายตาแห่งความรักรอคอยเราอยู่การแผ่บุญให้ครอบครัวในแต่ละคืนจึงเป็นการรักษาความหมายของคำว่าบ้านเอาไว้ไม่ให้เลือนรางไปตามกาลเวลาเพราะวันหนึ่งเมื่อเราอ่อนแรงจากการต่อสู้ชีวิตภายนอกเราจะยังมีที่ให้กลับมาพักใจอย่างแท้จริง การแผ่เมตตาอาจดูเหมือนว่าเรากำลังทำเพื่อผู้อื่นแต่ความจริงแล้ว เราเองก็เป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์เช่นกันเมื่อเราค่อยๆปล่อยวางอคติเก็บหัวใจออกมาจากความโกรธความน้อยใจหรือความเสียใจเราจะรู้สึกว่าในอกกลับมามีพื้นที่ว่างสำหรับความอบอุ่นอีกครั้งพอหัวใจสงบสติและปัญญาย่อมเกิดขึ้นและเราจะรู้วิธีดูแลความสัมพันธ์ในบ้านให้ดียิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการพูดจาอย่างอ่อนโยนหรือการแสดงน้ำใจเล็กน้อย ให้แก่กันความสัมพันธ์จึงไม่ใช่สิ่งที่ยึดโยงกันด้วยคำสัญญาแต่เกิดจากการดูแลกันด้วยความใส่ใจอย่างสม่ำเสมอ ในวันที่บ้านเงียบเหงาแม้เราจะอยู่กันครบทุกคนแต่หากหัวใจไม่เชื่อมถึงกันบ้านก็ดูราวกับกว้างใหญ่และโดดเดี่ยวการแผ่บุญ จึงเป็นเหมือนการตีระฆังเบาๆเรียกหัวใจของแต่ละคนให้กลับมาพบกันอีกครั้งที่บางทีเราอาจไม่จำเป็นต้องพูดอะไรแต่เพียงวางมือบนไหล่กันหัวใจก็รับรู้แล้วว่ามีคนพร้อมยืนเคียงข้างสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้คือผลพวงจากความตั้งใจดีที่เราสร้างไว้ ทุกค่ำคืนยิ่งเราแผ่บุญอย่างต่อเนื่องบ้านยิ่งชุ่มชื่นเสมือนต้นไม้ที่ได้รับน้ำอย่างไม่ขาด ท้ายที่สุดจะผลิดอกแห่งความสุขออกมาให้เราได้ชื่นชม ค่ำคืนนี้ก่อนจะล้มตัวลงนอนขอให้เรามองหน้าคนในบ้านด้วยสายตาอ่อนโยนเหมือนเดิมอีกครั้งนึกถึงวันที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาอย่างยาวนานแล้ว ตั้งจิตแผ่เมตตาให้พวกเขาอย่างเต็มเปี่ยมขอให้ใจของทุกคนที่อยู่ใต้ชายคานี้ได้พบแต่ความสบายขอให้คลายทุกข์คลายโศกและมีแรงใจที่จะรักกันให้เราฝากความปรารถนาดีนี้ไปกับลมหายใจสุดท้ายของคืนเพื่อจะตื่นขึ้นพร้อมกับหัวใจที่อบอวลด้วยบุญและพร้อมจะทำความดีให้แก่กันมากขึ้นในวันรุ่งขึ้น ความรักและความเมตตาที่เราปลูกไว้ในใจสำหรับครอบครัวนั้นเปรียบเสมือนสายลมอ่อนโยนที่พัดผ่านเบาๆแต่นำความสงบ และความอบอุ่นเข้าสู่ทุกหัวใจแม้เวลาจะเปลี่ยนแปลงไปบ้านหลังนี้จะยังคงเป็นที่พำนักของความรักที่ไม่จางหายความสงบที่เกิดจากการแผ่บุญทุกค่ำคืนจะค่อยๆซึมลึกลงในหัวใจของทุกคนจนกลายเป็นสายใยอันเหนียวแน่นที่เชื่อมโยงกันอย่างไม่มีวันขาดการได้ใช้ชีวิต รวมกับคนที่เรารักอย่างมีสติมีเมตตาคือพรอันประเสริฐที่ไม่อาจหาซื้อได้ด้วยเงินทอง คืนหนึ่งที่เงียบสงบเราค่อยๆหลับตาลงพร้อมกับปล่อยใจให้ล่องลอยเหมือนเมฆที่ลอยละล่องไปอย่างนุ่มนวลบุญที่เราแผ่ให้ครอบครัวจะค่อยๆปลุกหัวใจให้ตื่นขึ้นด้วยความอบอุ่นบรรยากาศในบ้านจะเปลี่ยนไปด้วยความสงบเย็นที่ทำให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัยและเป็นสุขในทุกลมหายใจการแผ่บุญไม่ใช่เพียงแค่การสวดมนต์หรือภาวนาแต่มันคือการสร้างพื้นที่แห่งความรักที่ยั่งยืนและเป็นหลักฐานของความสุขที่แท้จริง อยากเชิญชวนทุกท่านได้ลองหยุดเวลาสักครู่แล้วแบ่งปันความรักความเมตตาให้กับครอบครัวของตัวเองผ่านการตั้งจิตแผ่บุญในทุกค่ำคืนเพราะพลังแห่งบุญนี้จะเป็นแรงสนับสนุนให้ครอบครัวก้าวผ่านทุกข์และสร้างความสุขร่วมกันได้อย่างแท้จริงหากท่านมีประสบการณ์หรือความคิดใดเกี่ยวกับการดูแลใจในครอบครัวอย่าลังเลที่จะแบ่งปันความคิดเห็นไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อให้เราทุกคนได้เรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกัน ขอเชิญทุกท่านกดถูกใจหากเนื้อหานี้มีประโยชน์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่จะช่วยเติมเต็มหัวใจและสร้างแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตในวันข้างหน้ารอพบกันใหม่ ในวิดีโอต่อไปที่จะนำพาคุณไปสู่ความสงบและความสุขอย่างลึกซึ้ง